สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราพามากินอะไร
ไก่ใต้น้ำ
อืม
ตัวหนึ่งได้เนี่ยพี่น้องโอ้ยห่อนหลายพี่น้องห่อนห่อนห่อน
เอาไก่มาจากไหนคะ
ไก่มันตะบ้านอีกแล้วพี่น้อง เมื่อบ้านย่ำได้ว่ามันหาลง ไก่เขาเจอกเบิร์ดคอเอาเลย
ดีเดี๋ยว ไป
ไปจ้ะพี่น้องก็จะไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อจ้า มื้อนี้โอ้ได้ผักบ่หลายดอกมาเป็นสวนที่เขาพี่น้อง
มาเด้ อ
อืม
อืม
อันนี้เขาเขากันหนึ่งเองพี่น้อง อืมบ่ต้องอีหยังมากมายหรอกอยากหยังก็เฮ็ดกิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อืม
แซ่บหน่อยก็ เฮ็ดเอาอยากเค็มอยากหวานตามใจ ตามใจปาก นะพี่น้อง เอาของเขาไปใส่กินเธอสิถึงบ่
เอาอันนี้เลยนะ
ครับมีใหญ่ไปโหลดฟาวกินฟาวใหญ่ เอาแจกอาวุธ สดน้ำก่อนนะคำแรก
คือไก่เท่าไหร่ ไม่ไว้หน้าห้องแล้วนะ
เก่ง แซ่บ มาเป็นน่องเลยพี่น้องมื้อนี้ แหวนเพชรว่าขอสิ่งง่ายๆจุกๆไปเลยมา
อากาศร้อนอ้าว
ฮอนเอาไม่ฮอนอ้าว ภาษาเขาอืมอยู่บัตรหมด
อืม
อืม แซ่บเนาะ เด็กไก่นุ่มมากพี่น้อง อืม
อืม ไก่นมอะไรมีไข่
อืม โอ้ไก่สาว
เฮ้ย มันเนียน
ขอโทษเด้อ
อืม เหนียวหนึบ
แม่นุ่งเนี่ยกินกับเขาก็แซ่บ กับแกมก็ดี
อืม เนื้อเนื้อไก่บ้านมันจะเหนียวนุ่ม
มันจะหนึบๆเนาะแต่ว่าเนื้อไก่ไก่พันธุ์มันจะลุย
อืม
ๆอืม ว่าไง อืม
ร้อน เหงื่อไหลย้อยมัน
อืม
เหมือนเปิดแอร์
ตัวที่เห็นแล้ว
อืม กับ
ใส่มาใส่กันหยาอากาศร้อน ย่านไขมันละลาย เบิดหลายได้เธอสิได้ซ้ำ
อืม อืม ขาตุย
อืม
อืม ข้าวเหนียวจำน้ำ
ทำยังไงไปด้วย
อืม
อืมกินกับผักกับเขาคักนะเพื่อน มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เมนูบ้านๆจากใกล้บ้าน อืม
อืม อืม ไข่ยืด
หิวเขาร้ายแล้วเพื่อนเขาจะกินเขา
อืม
แกงให้อ่อน ได้เสบียงมาเต็มคันรถพี่น้อง อยู่ในอีกโดนอยู่
ใช่เหรอ
อืม
คือจางสิแกเนี่ย แก
โอเค
แกคือคนสื่อ อืม อืม
อืม
อืม
ขาตัวไม่ตองขา แบ่งกันแล้วเพื่อขา
ยังไม่ได้กินเลย
ฮะ มาบอกกินมัน อืม
อยากซดน้ำ อืม
กินกับผักยังกับเขา กำมิดข้ามเขา อืม
น้ำเก๊กฮวยเด้
เอาค่ะ
อืม
อืมแกเรื่องอาหาร
อืม คือซื้อเซเว่นเหรอ
อืม
มันกลิ่นเหมือนจะบูดบูด
อืม อืม อดอยากปากปากเป็นมั่นได้พี่น้อง
อืม
อืม
ไก่ยังไม่ตาย การกินที่เลอะมาก
อะไรนะ
มีการกินที่เลอะมาก
อืม
อืม
สะใจแฮง
อืม
หนำนัวขนาดเลย
กับแกล้ม
สูตรแหวนเพชร อืม สิกัดทางไหนนี่จังค่อยสิเข้าลง อืม จะดูลูกเธอ
อืม เบื่ออาหาร
ห่อน ได้ยังกินแรงกันทั้งหมดพี่น้อง เอาบ่มีหยังกินเอาถ้วยมาใส่เด้อ
อืม
อืม
คนเคาะประตูทำไงอ่ะ
แรงหลายอยู่
ตัวหนึ่งเลยเนี่ย กินบะเหมือนห่อข้าวไปเฮ็ดงาน
อืม
ประหยัด อืม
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 หมดแรงมาก
อืม สูตรนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้า
ลองกับ
เว้นแน่ปลาร้านะ
อืม ขาดไปไหนจ้ะ อืมสวยงามข้างนี้นะงานข้างนี้บ่หลาย อืม กล่องคอ กลืนมันไปใช่ปะ
ตับก็ไม่มี
นี่นี่อ่ะ หาเอา
อืม อันนี้หรือเปล่า
อ่ะคอมัน อืม อืม เห็น
ขึ้นหน่อย
เขาหั่นตามอัน
อืม
ใช่ปะ
ติดมือไหม
อืม อืม
เวลาเธอหุงเธอหุงยังไง
ก็หุงอย่างนี้แหละ
แล้วเวลาใส่ทำไง
ใส่เลย
อ๋อฉันรู้แล้ว ฉันไม่ได้ใส่เลยเด้
เออจังได เธอใส่เขาก่อนบ่
แมน
อืม เนี่ย
ลูกกระดูก
ไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่ไต่น้ำแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีเขาสะเบิดกองแล้วโซ่เขานะคะ แซ่บจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยจ้า แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะจ้า